คุณแม่สวัสดีครับ
อ่า
อันนี้ชื่อร้านอะไรแม่
สุปราณีค่ะ
สุปานีเป็นร้านอะไร
เสริมสวยสุปราตลาดหนองกุงค่ะ
อ๋อ อยู่ตลาดหนองกุง
ถนนศรีบุรพาค่ะ
ถนนศรีบุรพา
ค่ะ
อยู่ตลาดหนองกุง
ค่ะ
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
อำเภอน้ำพองสามหกหนึ่งสามหกศูนย์ค่ะ
ครับ คุณแม่ชื่ออะไร
ปราณีค่ะ
คุณแม่ปานี อันนี้เป็นร้านอะไร
เป็นร้านเสริมสวยค่ะ
เป็นร้านเสริมสวย
แต่ปล่อยให้เช่าค่ะ
แต่ปล่อยให้เช่า
มีชุดผ้าทุกแผนกทุกคุณจะเต้นท่าไหนรำท่าไหนเดินแบบอะไรมีหมดค่ะ
มีหมด
ค่ะ
อ่า เสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น
ค่ะ
ชุด
คุณจะเปลือยก็ได้คุณจะใส่ชุดก็ได้
อ่า อ่าจะใส่ชุดแบบไหนมีหมด
มีหมดค่ะ
อ่า ทางร้านเราให้ให้เช่ายังไงครับ
ค่ะเอ่อแล้วก็เหมาแล้วแต่งานค่ะเป็นงานเหมา
แล้วแต่ เป็นงานเหมา
ค่ะเอาจนไม่เดือดร้อนค่ะถามว่ามีงบเท่าไหร่จัดตามงบเลยค่ะ
อ๋อ คุณแม่ก็จัดให้ตามงบเลย
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เท่าไหร่ชุดเราที่ที่สวย
ร้อยหนึ่งก็มีค่ะ
ร้อยหนึ่งก็มี
ค่ะ
จัดให้สวยๆเลย
กระโปรงตัวเดียวห้าสิบบาทก็มี
อ๋อ อย่างเช่นที่แม่ถือนี่เป็นชุดอะไรเป็นเป็นเสื้ออะไร
อันนี้ชุดเจ้าบ่าวแต่มาประดิษฐ์เป็นชุดนักร้องได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นชุดเจ้าบ่าว แต่คุณแม่มาประดิษฐ์ให้เป็นชุดนักร้อง
ค่ะ ให้เป็นอยู่อยู่ห้าแต่งตัวเสร็จอยู่ที่สามร้อยบาทเองค่ะ
อ๋อ ทั้ง
เพราะว่าเราเอาเป็นทีม
อ๋อครับ
ชุดทั้งกางเกง
ทั้งทั้งหน้าตา
แถมให้เลยค่ะ
แถมให้ อ่า เขียนคิ้ว เขียนหน้า เขียนตาปะป้งปะแป้ง
ได้ค่ะคุณก็ไปเต้นได้เลยได้เลยแต่ว่ากางเกงในต้องใส่มาเอง
ก็คือออก เอากางเกงในก็ต้องใส่มาเองใช่ไหมแม่
ชุด ค่ะ
อ๋อ ทุกอย่างก็คือสามร้อยถ้าเป็นเป็นเป็นชุดแดนเซอร์ ชุดนักร้องอะไร
ค่ะ
คุณแม่แต่งหน้าแต่งตาให้หมดเลย
ให้เสร็จเลยค่ะ
พร้อมเซตเลยออกไปก็พร้อมได้ร้องได้เลย
ค่ะ ค่ะ เราเอามาประดิษฐ์เราชุดเจ้าสาวแพงๆเรามาประดิษฐ์เป็นคือเอาเป็นหมู่คือเหมาเป็นทีม
อืม ครับผม
มันก็ทำได้สนุก
คุณแม่เปิดมากี่ปีแล้วร้านสุปานีเรา
เปิดตั้งอายุสิบเก้า
สิบเก้า
ตอนนี้เกรดสิบหกค่ะ
โอ้โห คุณแม่ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลย
สวยดูแต่ยังไม่ทาแป้ง
ร้านสุปานีครับ อยู่ที่ถนนอะไรนะแม่
ศรีบุรพาค่ะ
ถนนศรีบุรพา
เทศบาลบางชัยค่ะ
เทศบาลวังชัย อำเภอน้ำพอง
ค่ะอยากเจอคนสวยให้มาที่นี่ค่ะ
จังหวัดขอนแก่น อยากเจอคนสวยต้องมาที่นี่เลยคุณแม่สุปานี
ใช่ ให้มาที่นี่สวยเวลาอาบน้ำ เวลาแต่งตัวสวยค่ะ
เวลาแต่งตัวก็สวยครับครับผม วันนี้ทางทางน้องๆแดนเซอร์มามาลองชุดก็เลยให้คุณแม่ได้แนะนำครับ
อืม
ซื้อได้ไหมแม่
ไม่ขายค่ะ
มีแต่มีแต่เช่า
ค่ะ
อันนี้ชุดชุดที่แม่ทำนี้แม่ทำขึ้นมาเองใช่ไหม
ทำเองค่ะทำเองค่ะ
อ๋อ ได้รับแรงบันดาลใจจากไหนแม่
เอ่อพ่อเป็นครูมหาเอ่อจบที่วัดอรุณบวช
ครับ
พอจบมาก็มาแต่งงานกับแม่เพื่อนบอกเพื่อนเพื่อนอยากได้ลูกชายมีลูกสาวห้าคนแล้วไม่ได้ลูกชายเพื่อนอยากได้แม่นี่เกิดมาแล้วตายสามครั้งเกิดวันที่เก้าสิงหา
อืม อืม ครับ
แต่กี้เต็มไปแล้วล้นไปแล้วค่ะวันที่เก้าสิงหา
อืม อันนี้ชุดทั้งหมดนี้แม่แม่ตัดเองเลยใช่ไหม
ตัดเองค่ะจบหอวังค่ะ
อ๋อ
เจ็ดปีอยู่หอวัง
คุณแม่จบหอวัง
หอวังค่ะ
ครับผมอุ้ย
อาจารย์หม่อมมุ้ยเป็นผู้สอนค่ะ
โอ้ ยครับคุณแม่
อาจารย์ผู้ปกครองคืออาจารย์หม่อมกอบแก้วแต่เสียชีวิตหมดแล้วค่ะ
ครับ
เจ็ดปีไม่ได้ไปไหนเลยจบแล้วก็ออกมาเปิดร้านที่นี่เลยค่ะ
อืมครับ คุณแม่รักรักษาเนื้อรักษาตัวยังไงหน้าตาทำไมยังสวยปิ๊งปิ๊งเหมือนเดิมมา
เอ่อ อาหารไม่ค่อยได้ทานข้าวค่ะผลไม้รวมมิตรปั่นเลยใส่ข้าวช้อนเดียวปั่น ปั่นใส่ถุใส่ใส่กระปุกไว้เลย
ครับ
ข้าวไม่ทานค่ะ
อ๋อข้าวไม่ไม่ค่อยได้ทานใช่ไหมแม่แม่ทานผลไม้รวมๆอ๋อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะผลไม้รวมข้าวใส่นิดหน่อยปั่น
อ๋อปั่น
ปั่นไว้แม่มีตู้หน้าบ้านส่วนตัวค่ะ
เอาบอกพี่น้องเราหน่อยคุณแม่อายุกี่ปีแล้วบอก
อายุเจ็ดสิบหกค่ะ
เจ็ดสิบหก
ค่ะ
เหมือนกับสาวห้าสิบต้นๆเลย <laughs> อ่าลูกสาวก็หกสิบกว่าครับอาฝากพี่น้องที่อยากจะมา
<laughs> ลูกสาวก็หกสิบกว่าแล้วค่ะ ค่ะ
เช่า
ลูกสาวคือคุณคุณเฮเลนอยู่กับพี่เบิร์ดนะคะ
ชุด อ๋อคุณเฮเลนที่อยู่กับพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต
พี่เบิร์ดค่ะพี่เลี้ยงพี่เบิร์ดค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงพี่เบิร์ด
ค่ะไปอยู่หลายปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่จบม
เนี่ยครับ
หก แล้วก็ไปเรียนที่โน่นแล้วก็ทำงานที่โน่นเลย
ใครที่อยากจะเช่าอ่ะแม่ฝากร้านฝากพิกัดฝากเบอร์โทรให้หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะให้มาที่นี่เลย
ครับ
เทศบาลวังชัยถนนศรีบุรพาอยู่ใกล้ๆกับอยู่รางแบงค์สีค่ะ
ครับผม
ง่ายๆนิดเดียวอยู่ในตลาดสดเลยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศร้านสุปานีของคุณแม่สุปานีให้
ค่ะ อ่าหนูได้เลย ค่ะ
ให้แฟนๆได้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 ดูครับผมว่ามีชุดอะไรบ้างนะครับ
มาตามแม่มา แม่รับงานอยู่นี่สิบเจ็ดจังหวัด
สิบเจ็ดจังหวัดที่แม่รับงาน
ค่ะ
อันนี้เป็นชุดอะไรแม่โซนนี้
อ่าชุดเด็กค่ะ
อันนี้เป็นชุดเด็ก
วันแม่
อันนี้ชุดเด็กวันแม่ครับ
ค่ะ
ร้านใหญ่มากโอโถงมากครับมี ช่วงนี้จะเป็นชุดเด็กครับแม่แนะนำเลยว่าชุดอะไรบ้าง
อันนี้ทั่วไปค่ะเวลาเด็กมีกีฬาก็จะแต่งเป็นแฟนซีเป็นอะไรค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นชุด
อันนี้ค่ะลำไทยค่ะลำไทยอันนี้ลำไทย
อันนี้เป็นโซนลำไทย
ค่ะอันนี้จะเป็น
ครับ
อ่าชุดงานประเพณีใส่ตักบาตรอำเภอ
อ๋อครับ
หรือเดินแฟชั่นหรือ
ครับ
ลำงานไหม
อืมครับ
อันนี้จะเป็นชุดกีฬาเด็กค่ะ
อันนี้ชุดกีฬาสีเด็กๆอืม
ค่ะ อันนั้นเป็นสูตรอ่าเวลาไปงานมีสูตรผู้ชาย
อ๋อบอดี้สูทของผู้ชายมีหมดครับ
ค่ะอันนี้ของเป็นสูตรไปงานค่ะ
ไปงานก็มีครับ
อันนี้ชุด ที่เราไปงานไหมไปงานคืองานเหมางานใหญ่ๆรวมทีมค่ะ
อ๋องานใหญ่ๆ ครับผม
ค่ะ
โอ้มี
อันนี้เป็นรอห้าค่ะใส่กระจงกระเบนมีสบายพาด
อ๋ออันนี้เป็นเป็นชุด
ชุดรอห้าค่ะ
ครับชุดรอห้า
ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือแฟชั่นต่างๆค่ะ
อันนี้เป็นร่วมสมัยแฟชั่นต่างๆ
อันนี้เราจะประดิษฐ์ไปงานอะไรก็ได้คือเป็นชุดไทยกิรดาค่ะ
อ๋อชุดไทยจิรดาก็มีครับ
อ่า อันนี้ทองกวาวเด็กค่ะ
ทองกวาวเด็กอ๋อ
อันนี้เป็นชุดเอ่อดัมเมเยอร์ชุดลำวงชาวบ้านอะไรมีหมดค่ะ
อันนี้ชุดดัมเมเยอร์ครับ
อืม
ลำวงชาวบ้าน
อันนี้ก็ชุดแดนเซอร์ค่ะ
อันนี้แดนเซอร์
แดนเซอร์ค่ะ
มีมีหลายแบบหลายสไตล์มากเลยนะแม่
ค่ะ
อันนี้เป็นหมวกอะไรครับแม่นี่
อันนี้หมวกพาเลทของตีกลองค่ะ
หมวกพาเลทนะครับ
ชุดตีกลองชุดวงดุริยางค์ค่ะ
ชุดตีกลองชุดโรงเรียนชุดดุริยางค์ ครับ มา
อันนี้ชุดดรัมเมเยอร์หญิง
อันนี้ดัมเมเยอร์ครับผม พาคุณแม่พามาทัวร์วันนี้เราพามาทัวร์ร้านสุปานีครับ
ทัวร์หน่อยทัวร์หน่อย
อืมโอ้ อันนี้ใหญ่มากเลย
อันนี้ห้องซักผ้าค่ะ
อันนี้เป็นห้องซักผ้า
<laughs> เวลาใส่มาแล้วก็มาซักที่นี่เราซักกันเองค่ะ
อืม คุณแม่มี ห้องซักผ้านะครับอืม อืมครับเนี่ยซักเอง ดูแลเองทั้งหมด
ค่ะ
พร้อมกับตัดก็ตัดเองออกแบบเองทั้งหมดเลยนะแม่
ค่ะ หลังบ้านนี่เราก็จะเวลาถ่ายรูปมันก็จะออกมาถ่ายหลังบ้านถ่ายหน้าบ้านนี่คือแดงสีค่ะ
อ๋อครับ อื ครับ
ใกล้ๆมาไม่ยากค่ะ
ครับผม โอเคมาไม่ยากครับผม
<laughs> ง่ายหาง่าย
หาง่ายเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมแล้วอยากจะมา
ค่ะ เวลาเด็กอนุบาลจัดพาเลทจัดชุดไทยก็จะมีเป็นของเด็กก็มีหมดค่ะ
อืม
อันนี้จงกระเบน
ครับ
อันนี้ผ้าสบาย
ผ้าสบายสวย
อันนี้สบายอันนี้จงกระเบนค่ะ
ๆชุดโจงกระเบน
อันนี้ทองกวาวค่ะ
ชายหญิงทองกวาว ครับ
มีหมดมีหมด
อืมขอบคุณครับแม่ครับ
จ้า
โอเคครับแม่โอเค อันนี้คุณแม่ก็จัดเต็มแบบนี้เลยใช่ไหมแม่
ค่ะ
อ๋อสวยครับมีหุ่นสวยมากเลย
สร้างแต่งหนาแห่งแต่งหนางานตลจูนาฏศิลป์
คุณแม่แต่งเองไหมแต่งหน้า
เชื่อกันค่ะ
อ๋อช่วยกันกับคุณพ่อใช่ไหม
ค่ะ พ่อ
คุณพ่อได้แต่งไหม
<laughs> พ่อไม่ได้เป็นช่างพ่อเป็นผอค่ะ
อ๋อคุณพ่อเป็นผอ
เป็นนายกเป็นผอ
อ๋อ
ไม่ได้ผัวเจ็ดคนคนเดียวกันแหละเป็นเจ็ดตำแหน่งค่ะ
อืม <laughs>